ซูลูแซมบาลูซูลูแซมบาลู ซูลูมาจิกา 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 ดูเอานะครับว่าใครเป็น ยาสักเร โยซาปาริกา อินกิสยาสักเร เอาละครับ ยูอาปาริกา ซูลูแซมบาลู
เราไม่ใส่กางเกงในนะครับ
แซมบาลู ซูลูมาจิกา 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 ซูลูมาปักปากเลย ซูลูมาจิกา ซูลูมาจิกา อินกิสยาสักเร โยซาปาริกา อินกิสยาสักเร โยซา
คำฮอน เชียดปะกิกง่อยขอน ตัวน้ำ ทวน
โยซาฟาริกาอ้าวซูลูยืนอยู่ก่อนครับ ซูลูยืนอยู่ก่อนครับควงไฟหน่อยซูลูควงไฟหน่อยครับควงไฟควงไฟควงไฟ ควงไฟหน่อยครับควงไฟ
ซื้อหรือเปล่าคะ
บาลู
อย่าให้หลุดมือนะไฟมันหยดนี่มันควงนานไม่ได้พี่
เต้นไปควงไฟไปด้วยครับควงไฟไปด้วย เออสวยงาม ไฟจะหยดใส่ตัวเอง
พยาบาลเตรียม
ดีกา
รอล้างเลย
แซมบาลู แซมอ้าวซูลูอย่าเพิ่งหยุดครับชูไฟขึ้นสูง อย่าลืมตอบว่าเฮ่นะ อย่าลืมตอบว่าเฮ่นะ นะครับ
ต้นเสียงนำร้องเพลงชาติหนึ่งคน ขอเป็นลูกเสือ
พาไปอาบน้ำเลยนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ว่าตามนะครับว่าตาม
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เมาคีดังครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เอวไหลหัวตบอาหัวไหลเอวตบอาเอวไหลหัวตบอ้าวเบิกบานใจเมื่อมาอยู่พร้อมเพรียงกัน เจอกี่วัน ใจหันษาโอ้ย เดี๋ยว สิเฝ้าไปใส่ดิ
อุ่นหรือยังอุ่นหรือยัง คนทำก็จะอุ่นนะครับ อีกนิด อีกนิด พร้อมอะไรข้างหลังยังยืนอยู่เลย นะครับย่อตรงลงไปมือแตะที่หน้าขาเดี๋ยวจะให้ทำท่านี้
ซาฟารี ซาฟารี ซาฟารี